สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องสิรินุ่น Channel ค่ะนำเสนอข่าวสารค่ะ และความสวยงามสถานที่ต่างๆ มาให้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะสองพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าคุณพระสินีนาฎงดงามมากมายค่ะ ชมภาพสวยงามของเจ้าคุณพระไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ วันนี้ทางช่องเราลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ